สวัสดีครับ พบกับบังดิดพาลุยนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจบังดิดด้วยนะครับ วันนี้ จะมารีวิว พรมติดรถยนต์นะครับ นี่จะเป็น ด้านหลัง ผู้โดยสารนะครับ นี่ครับ มันเป็นอะไรที่ สวยงามจริงๆนะครับ เนี่ย มันจะผ้าเขาจะหนามากนะครับ แล้วก็เข้ารูปตับว้าวให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีให้เราเรียกว่าอะไรตีนตุ๊กแกหรืออะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ แนบไปกับตัวรถเลยนะครับเนี่ย ดีจริงๆครับ ตอนนี้จะมีหมุดยึดให้ด้วยนะ ว่ามันการลื่นนะครับ นี่หลังผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ เราจะไปดูข้างหน้ากันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง ข้างคนขับนะครับ นี่ครับ สวยงามจริงๆครับเนี่ย ใส่หมุดเพิ่มให้นะครับ นะฮะเข้ารูปเลยนะครับ ป้องกัน รถเราสกปรกไปถึงพรมข้างล่างนะครับ ข้างล่างพื้นนะครับ เนี่ย ตัดมาเว้ามาแปะตรงนี้อีกอันนึง สวยจริงๆครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายฝั่งนะครับ ฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารขวานะครับ ปิดไปก่อน นี่ก็ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เลยครับ นี่ฝั่งขวาของผู้โดยสารนะครับ เนี่ยเหมือนกันครับ ก็จะตัดว้าวให้ เหมือนกันฝีมือ เยี่ยมครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อก็ ทักมาคุยได้ครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับ ว่าร้านอยู่แถวไหนนะครับ เนี่ย หนานะครับ เนี่ยดูความหนาครับ แล้วก็นิ่มๆดูหนังนี้ ดีนะครับ นี่รับประกัน2ปีนะครับ หนังลอกเปลี่ยนคืนได้ครับ รับประกัน2ปีนะครับ ก็ฝั่งนี้ ฝั่งคนขับนะครับ เนี่ยส่วนฝั่งคนขับตรงนี้จะเป็นการลื่นนะครับ ขาลื่นถลายนะครับ เพราะว่าจุดนี้สำคัญนะครับ ต้องใช้ เบรกแล้วก็คันเร่งนะครับ ครับ เป็นไงครับ สุดยอดไหม ดึงกลับเกิดจะไม่เข้านะครับแดงไม่พอ นี่ครับเป็นไงครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ใครที่อยากได้ก็ทักมาคุยได้นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำไปให้นะครับ เจ้าของร้านใจดีนะครับ อันนี้ผมไปติดตั้งถึงร้านเลยนะครับ เนี่ย แบบหนาอย่างดีครับ รับประกัน2 ปีครับ รับประกัน2 ปีนี้รับประกันหนังลอกนะครับ ถ้าหนังลอกภายใน2 ปีก็ เคลมได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจบางดิดพาลุยด้วยนะครับ อุ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเครีวิวนี่จะเป็นรีวิวแรกนะครับที่ รีวิวแล้วรู้สึกว่ามันภูมิใจแล้วก็มาสวยงามจริงๆนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับนี่ก็รีวิวจบไปที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมให้กำลังใจบางดีด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รีวิวไม่ค่อยเก่ง ตามนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ